ว่าที่สามเณรตอนนี้เป็นสามเณรแล้วนะคะ สามเณรกำลังจะเดินนะคะ เดินไปถ่ายรูปที่พระมหาธรรมกายเจดีย์รวมภาพประวัติศาสตร์นะคะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะของสามเณร แรงมากเลย สามเณรเดินนะคะ